พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆพี่น้องคะทุกเช้าทุกเย็นเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่ามีพระเจ้าองค์หนึ่งที่เฝ้ามองดูชีวิตของเราทุกวันนะคะเช้านี้อยากจะหนุนใจพี่น้องเนี่ยผ่านพระธรรมเนหะมีย์บทที่2ข้อ20ได้กล่าวว่า แล้วข้าพเจ้าตอบพวกเขาว่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงให้เราทำสำเร็จ และพวกเราผู้รับใช้ของพระองค์จะลุกขึ้นสร้างแต่พวกท่านไม่มีส่วนหรือสิทธิ์หรืออนุสรณ์ใดในเยรูซาเล็ม พี่น้องคะจากพระธรรมตอนนี้ย้อนไปถึงเบื้องหลัง เนหะมีย์ได้กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มและเนหะมีย์ได้รับการทรงหนุนน้ำใจจากพระเจ้าให้สร้างกำแพงให้สำเร็จแต่ถึงกระนั้นก็ตามพี่น้องคะในขณะที่เขาต้องการที่จะสร้างกำแพงให้เสร็จนั้นก็มีศัตรูที่เข้ามาขัดขวางงานทำให้เนหะมีย์นะคะไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้แต่ว่าเนหะมีย์ไม่ได้ละทิ้งงานของพระเจ้า พี่น้องคะเราทุกคนนะคะเคย เรียนมหาลัยนะคะจบม.6 จบป.ตรีจบป.โทและเรามีหน้าที่การงานที่ดีและบางคนประสบความสำเร็จในเรื่องตำแหน่งในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องของ การเลื่อนขั้นของตำแหน่งแต่พี่น้องเคยคิดไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่การที่พระเจ้าจับเราวางและเราทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จจริงๆความสำเร็จนั้นมาจากความสามารถของเราหรือไม่ หรือว่าความสำเร็จนั้นมาจากพระเจ้า เนหะมีย์ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้สร้างกำแพงและเขาตระหนักว่าเขาจะไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยและการที่เขาประสบความสำเร็จหรือสามารถทำงานของพระเจ้าให้เกิดผลนั้นเพราะอะไรคะพี่น้อง เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานความสำเร็จ ให้กับเขา พี่น้องคะทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรของพระเจ้าความสำเร็จเริ่มต้นที่พระเจ้าไม่ใช่ความสามารถของเรา เนหะมีย์เริ่มต้นสร้างกำแพงขึ้นใหม่เพราะเขารู้ว่านั่นมันคือพระประสงค์ของพระเจ้า เขาจึงมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมนะคะเขามั่นใจว่าพระเจ้าจะประทานความสำเร็จให้กับเขาในการทำงานในครั้งนี้ฉะนั้นพี่น้องคะในการทำงานทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้กับเราไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกับคนอื่นนะคะทั้งพี่น้องในคริสตจักรหรือทำภารกิจต่างๆพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานความสำเร็จ และเช่นเดียวกันมีปัจจัย3อย่าง นะคะที่เห็นความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับความ มุมานะของเราการอุทิศตัวของเราและจากตอนนี้พี่น้องคะเราเห็นปัจจัย3อย่าง อย่างแรก ประชาชนอิสราเอลเทใจทั้งหมดให้กับงานนี้ค่ะพี่น้อง เขาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการสร้างกำแพงไม่มีคนหนึ่งคนใดโต้แย้งกัน ไม่มีคนหนึ่งคนใดโอ้อวดว่าฉันเก่ง แต่ทุกคนเทใจของเขาเพื่องานของพระเจ้า พี่น้องคะสิ่งนี้เราน่าจะได้เรียนรู้นะคะพี่น้องว่าไม่มีคนหนึ่งคนใดนะคะพี่น้องที่จะ โอ้อวดและพระเจ้าทรงอวยพร คนอิสราเอลในเวลานั้นในการสร้างกำแพงเพราะเขาเทใจทั้งหมดให้กับงานของพระเจ้า อย่างที่สองค่ะพี่น้องที่เราควรจะเอาเป็นแบบอย่างก็คือ ประชาชนอธิษฐานและเฝ้าระวังในขณะที่พวกเขาทำงาน พี่น้องคะสิ่งนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่า ในขณะที่เราทั้งหลายบางคนรับใช้พระเจ้า แต่บางคนอาจจะไม่ได้มีส่วนเราจะสามารถเป็นส่วนหนึ่ง ในการอธิษฐานเพื่อพวกเขาได้หรือไม่ พี่น้องคะจริงๆเราทุกคนมีของประทานต่างกันแต่บางคนที่มีของประทานในการอธิษฐานที่เปี่ยมด้วยพลังท่านสามารถอธิษฐาน support ทีมงานผู้รับใช้ผู้นำคริสตจักรหรือสมาชิกหรือพันธกิจต่างๆเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้ เนื่องจากพระธรรมตอนนี้ ประชาชนอธิษฐานพี่น้องคะและเฝ้าระวังที่จะไม่ยอมให้ศัตรูเข้ามาลุกลานในเขตแดนของพวกเขาวันนี้พี่น้องคะเราจะได้รับการปกป้องได้รับการล้อมรั้วจากฝ่ายวิญญาณ ผ่านคำอธิษฐานของกันและกันค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องห่วงใยซึ่งกันและกันห่วงใยคริสตจักร ห่วงใยประเทศไทยพี่น้องสามารถสร้างกำแพงได้ด้วยอะไรคะไม่ใช่ด้วยอิฐด้วยปูนแต่พี่น้องสามารถสร้างกำแพงได้ด้วยคำอธิษฐานที่ทรงพลังของพี่น้องและอย่างที่สาม ประชาชนแสดงความกล้าหาญความตั้งใจและความเชื่อเมื่อเผชิญกับการขัดขวางจากศัตรู ประชาชนไม่ได้หวั่นกลัวค่ะพี่น้องแต่เขามีความเชื่อในพระเจ้าเมื่อเขาเผชิญการขัดขวางเขายังวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ช่วยเขาให้เขาสามารถสร้างกำแพงให้สำเร็จได้ และพี่น้องค่ะ เนหะมีย์นำประชาชนสร้างกำแพงให้สำเร็จเสร็จสิ้นเพียงแค่52วัน แม้ศัตรูของพวกยิวพี่น้องคะก็ยอมรับว่างานนี้สำเร็จเสร็จสิ้นได้โดยการช่วยเหลือของพระเจ้า พี่น้องคะไม่ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ พี่น้องตระหนักอย่างนี้นะคะว่าไม่ได้ ประสบความสำเร็จหรือว่าสำเร็จด้วยความฉลาดของเราความรู้ของเราความสามารถของเราเราจะต้องถ่อมใจลงในเรื่องนี้ค่ะพี่น้องว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำให้สำเร็จ ฉะนั้นเราเห็นว่า อิสราเอลในเวลานั้นทำส่วนของเขาอย่างเต็มที่ และพระเจ้าก็ทรงทำส่วนของพระองค์อย่างเต็มที่เหมือนกัน พี่น้องคะวันนี้เรากลับมาทบทวน เราทั้งหลายดีไหมคะพี่น้องว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกำแพงฝ่ายวิญญาณต่อกันและกันได้อย่างไรเราจะเป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรได้อย่างไรและให้งานนั้นสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยคำอธิษฐานของเราได้อย่างไร พี่น้องคะวันนี้ขอให้ทุกงานที่เราทำสำเร็จนั้นขอพระเจ้าได้ทรงรับเกียรติและขอให้คริสตจักรขอบพระคุณเมื่อคริสตจักรนี้เติบโตขึ้นผู้คนมากมายกลับใจเชื่อพระเจ้าขอให้ความสำเร็จนี้เป็นมาจากพระเจ้า เช้าวันนี้พี่น้องคะอยากจะมีโอกาส อธิษฐานเผื่อพี่น้อง ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามในเวลานี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะพี่น้องที่จะทำให้ผู้คนมากมายได้กลับใจมาเชื่อพระเจ้า พี่น้องจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างคริสตจักรให้แข็งแรงผ่านคำอธิษฐานของท่าน อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าข้าเช้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะมีส่วนในการทำให้แผนงานของพระเจ้าสำเร็จ ไม่ว่าคนนั้นจะใหญ่โตหรือเล็กน้อย พระเจ้าสามารถใช้เขาให้เป็นจิ๊กซอว์ในการที่จะประกอบเข้าด้วยกัน และขับเคลื่อนคริสตจักรไปด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่พี่น้องท่านหนึ่งท่านใด รู้สึกว่าตัวเองไม่มีส่วน แต่แท้ที่จริงแล้วเขามีส่วนในงานของพระเจ้าเสมอ ขอพระเจ้าได้ทรงใส่พระใจในหัวใจของพี่น้องทุกท่านด้วย เช้าวันนี้เราขอมอบพี่น้องทุกท่านไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ